สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะในช่องของแตงโมนะคะ วันนี้แตงโมอยู่กับ โตโยต้า Corolla อัลติส นะคะ ปี 2016 นะคะ 1.6G ตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์คันนี้150,000นะคะ ปี 16 เลขไมล์150,000เฉลี่ยตก 1 ปีถือว่าไม่เยอะเลยนะคะสำหรับเลขไมล์150,000เนาะแล้วก็รถคันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลยได้ดอกเบี้ยพิเศษโดนใจนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นเอง 5 ปี 2.79 6 ปี 7 ปี 2.99 นะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษโดนใจนะคะ มีโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับรถเนาะต่างจังหวัดพูดถึงต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะคะ เป็นเจ้าของยังไงนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ และก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราไม่ได้นะคะ ออกได้แน่นอนนะคะ และตอนนี้นะคะ แบบ เรายังได้ดอกเบี้ยพิเศษโดนใจเนาะอย่างที่พูดมานะคะ รถของเรานะคะ ประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ เช็คที่ศูนย์ใกล้บ้านทั่วประเทศได้เลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะรถเพราะว่ารถของเราประวัติศูนย์ทุกคันเลยนะคะ ทุกคนไม่มีแบบ เราไม่รับรถแบบว่าไม่มีที่ไปที่มามาขายเลยนะคะ รถของเราอีกหนึ่งอย่างนะคะ เราการันตีรับประกันโครงสร้างนะคะ ทุกคนไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถของเรานะคะ ตรวจเจอนะคะนำรถมาคืนบริษัทเพชรยนต์ของเราได้นะคะ เราคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับรถที่ไปตรวจเจอเนาะมาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ทุกคนด้านหน้าคันนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อม3ขีดโครเมียมแบบนี้นะคะ ตาโตโยต้าใหญ่ ๆ เลยนะคะ ส่วนไฟนะคะ โคมไฟยังใสๆใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟหลอดไส้คู่แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เนาะทุกคน และก็ได้ป้ายทะเบียน 5กไก่ททหาร 4276 กรุงเทพมหานครไว้ใช้งานเลยนะคะ ช่องรับลมโอ้โหยังใหม่ ๆ แบบเลยนะคะ ทุกคนรถคันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ ทุกคนแต่สามารถติดเพิ่มนะคะ หรือให้แตงโมติดเพิ่มให้ก็ได้นะคะ ทุกคนไม่ว่ากันเนาะอันนี้นะคะ ดูข้างด้านหน้าแล้วนะคะ ทุกคนดูเนาะดูด้านข้างกันนะคะ ทุกคนด้านข้างดูตรงแบบเส้นตรงของรถนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตดูนะคะ ยังตรงแบบนี้อยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยลักยงลักยิ้มอะไรเลยนะคะรถไม่มีแบบรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คือแบบสภาพคือแบบนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะคะรอยตะเข็บนะคะโอ้โหทุกคนแบบเท่าๆกันแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนล้อนะคะ ซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อแม็กโอ้โหเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นขอบล้อ 16 นะคะสำหรับคันนี้เนาะมีแบบน็อตแบบมา 5 ตัวแบบนี้เลยนะคะยางนะคะยางยังใหม่ๆใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะร่องยางลึกๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะโช้คนะคะ ทุกคนเป็นโช้คแท้โช้คเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยังมีรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานมานะคะสำหรับโช้คนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน และก็ตัดมันดูที่ ตรงกระจกด้านข้างนะคะ ทุกคนกระจกด้านข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีแต่งไฟเลี้ยวมาตรงนี้นะคะ ทุกคนไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกเนาะอันนี้เป็นกระจกพับอัตโนมัตินะคะ ทุกคนมีปุ่มกดด้านในนะคะ และก็ตรงนี้นะคะ แต่งมาขีดเป็นโครเมียมแบบ1ขีดแบบนี้เลยยาวๆแบบนี้นะคะทั้งกระจกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ทุกคนที่จับนะคะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็แต่งขีด1ขีดโครเมียมมาแบบนี้นะคะ ตกแต่งมาด้วยแบบสีสันสวยงามนะคะ อ่ะด้านในนะคะ เปิดมาเจอนะคะ ทุกคนเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะเบาะหนังสีเบจเลยสวยๆแบบนี้นะคะ เต็มๆแบบนี้เนาะทุกคน นี่ตรงประตูนะคะ ประตูด้านข้างเนาะทุกคนจะมีปุ่ม เปิดกระจกนะคะ ปิดกระจกนะคะ อัตโนมัติ1อันนะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ทุกคนอันนี้คือปุ่ม ล็อกกระจกนะคะ นี่เลยนะคะ ปรับกระจกด้านข้างไฟฟ้าปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวท็อปแบบจึ้งๆแบบเป็นนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคนเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นใส่แผ่นซีดีได้นะคะเสียบ USB ได้นะคะ ฟังวิทยุ AM AM ได้นะคะ ส่วนด้านในนะคะ ทุกคนด้านในนี่เลยเดี๋ยวแพนให้ดูเลยนะคะ ไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แถมถึงเบาะนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าเบาะของเขาเนี่ยแบบยังเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเต็มๆแบบนี้นะคะ และก็ดูน็อตด้านโค้งด้านข้างนะคะ ทุกคนยังแบบไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยไขเลยนะคะ เป็นน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานมานะคะสำหรับรถเนาะสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ้โหแบบ มันจึ้งมาก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ นี่เลยทุกคนข้างหลังห้องผู้โดยสารนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันเลยนะคะ ตกแต่งมาด้วยแบบเป็นสีเบจเบาะหนังทั้งหน้าด้านหลังเลยนะคะกว้างๆแบบนี้เนาะ และก็มาพร้อมตรงนี้แต่งเป็นสีเบจมาแล้วค่ะแล้วก็เป็น1ขีดโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็สวยดีนะทุกคนแต่งมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนไม่มีรอยบงรอยบุบรอยแบบโอ้โหรถบอกเลยนะคะเบาะไม่ช้ำรถไม่ช้ำเลยคันนี้นะคะ แบบสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนาะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีตาโตโยต้าโคโรล่าอัลติสแบบนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านในนะคะ ก็ถือว่ากว้างเช่นกันนะคะ ทุกคนเก็บของได้แบบเยอะๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแบบจุกๆไปเลยนะคะล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือแบบครบๆเลยคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ และก็ดูนะคะ ดูด้านโครงด้านข้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือแบบรอยฟงรอยฝุ่นมีบ้างนะคะ น็อตนะคะ ตัวน็อตคมๆไม่เคยขยับไม่เคยไขแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องจัดแล้วนะคะ ทุกคนใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะ อยากได้นะคะรถไว้ใช้งานนะคะ แถมได้รถปีใหม่ๆด้วยนะคะ อีกอย่างพิเศษสุดๆ ได้ดอกเบี้ยพิเศษโดนใจเริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นเองนะคะล้อเนาะทุกคนล้อด้านนี้นะคะ ก็เป็น ล้อแม็กเหมือนกันนะคะล้อแม็กแบบโอ้โหสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านโครงด้านข้างนะคะโอ้โห คมๆแบบนี้เส้นสายแบบตรงๆแบบนี้นะคะ บอกเลยนะคะ มีที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ที่เรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถเนาะถ้าตรวจเจอนะคะนำมาคืนบริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ เราคืนเงินเต็มจำนวนนะคะเดี๋ยวแตงโมจะมาเปิดห้องเครื่องของคันนี้ให้ดูนะคะ เครื่องนะคะ ทุกคนเครื่องจะเป็นเครื่อง VVTi นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 นะคะ หรือเครื่อง 1,600 นั่นเองนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ยังใช้งานได้แบบปกติอยู่เลยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลเนาะเดี๋ยวทางช่างของเรานะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเพชรยนต์ของเราเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ และก็ดูนะคะ แก้มซ้ายนะคะ เม็ดอาร์คเต็มๆแบบนี้นะคะ คมๆแบบนี้ไม่เคยขยับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยโอ้โหเม็ดอาร์คคมๆพวกน้องพวกน้องก็ไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะคะ ดูนะคะกันชนหน้าเป็นกันชนแท้กันชนเดิมเลยนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนมาแน่นอนคันนี้นะคะ แตงโมกล้ารับประกันเลยการันตีได้เลยนะคะ รถของเราอย่างที่บอกนะว่าประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ เช็คได้ที่ศูนย์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ส่วนแก้มขวาเม็ดอาร์คเต็มๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะบางจุดยังมีรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานมานะคะ ทุกคนยังไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะสำหรับรถเนาะสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ดูนะคะหัวนน็อตนะคะ ยังคมๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายมอกยังมีติดมาอยู่เลยนะคะ ทุกคนของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับรถเนาะ ได้พิเศษดอกเบี้ยพิเศษโดนใจ 2.59 เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นเนาะทุกคนใครนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะ โทรเข้ามาจับเข้ามาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ โตโยต้า Corolla Altis คันนี้นะคะ เป็นปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เนาะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา บริษัทเพชรยนต์อยู่ไหนนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ แถวแถวแยกสี่แยกมินบุรีนะคะ ทุกคน ใครจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถโทรหาแตงโมได้นะคะ ที่ 0933585571 ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ทุกคนแตงโมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แตงโมในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปที่แตงโมจะนำรถดีๆสวยๆมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แตงโมจากไปกับภาพบรรยากาศแบบสวยๆแบบนี้เลยรถแบบคันงามๆแบบนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ มีมากกว่า 400 คันเลยนะคะ ทุกคนรีบเลยนะคะ ดูวันนี้ก็ไม่หมดนะคะรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเยอะมากนะคะ ทุกคน ไปเจอกันใหม่นะคะ